สวัสดีครับชาว Socialcam Neighbors ไม่ภาษาอังกฤษผมชัดไหมครับ ต่อกันที่เทป2กับมะม่วงดองครับ เมื่อกี้มีพวกป๊อตครับ ผมกระดกไป3แก้ว แม่งไม่กล้าแดกครับ ผมเทเต็มแก้วมันไม่กล้าแดก ผมก็เลยถามมันว่าถ้าเกิดผมแดกหมดแก้วเนี้ยมันจะแดกไหม
ใคร
ไอ้หน้าเหี้ย
เรามาวัดใจกันนะครับว่า
ไอ้คนนี้เลยครับ
เฮ้ยอย่าถ่ายกู
เต็มหน้าแล้วครับ
เรามาวัดใจกันนะว่าครับ มันจะแดกไหม กับ1แก้วนี้ อยากจะบอกว่านี่ไม่ใช่ stand-in ไม่ใช่ตัวแสดงแทน กูล้วนๆครับ กูล้วนๆ แล้วอีกอย่างผมไม่เมานะครับ แต่ผมไม่เหมือนเดิม
จะแดกก็แดก
40 ดีกรี อยากจะบอกว่า ขอทำใจก่อนครับนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ สัตว์เอ้ยเสียวครับเสียว
เดี๋ยวเฮียอะไรมึงได้เล่นเฮียอะไรเลย
คนเรานะครับต้องมีหนึ่งทีครับหนึ่งทีที่ฮึดขึ้นมาครับไอ้เหี้ยโทรศัพท์หักไอ้สัตว์
โทรศัพท์พังแล้วครับ โทรศัพท์พังนะครับ
เฮ้ยถ่ายกูนี่ครับ คนเรานะครับจะมีลูกฮึดอยู่หนึ่งครับ เอา1 2 3
เอ๊ะแดกแทนกูแล้วนะมึงอ่ะ
แล้วมือเมื่อไหร่จะแดกอ่ะ
อ๋อ
หันมาแดก
เฮ้ย กูไม่หัน
กูไม่ได้ถ่ายมึง
กูเล่นเฟซก่อน
สัตว์เอ้ยอยากบอกว่าแม่งจี๊ดครับจี๊ดใส่แม่ง
ไอ้อาร์มมาไม่ถ่ายมึงมากินเร็วอาร์มท้อ
อยากบอกว่าผมใจพอครับสาวโชเชีย
เดี๋ยว ถ่ายมึงเร็วเดี๋ยว
ลแคมเนเวิร์ส
ผมก็จะกินแล้วนะครับ นี่นะ
กินให้หมด
พอละ
กินนี่กัน มากินแล้วว่าแก้ว
อย่า
กิน
มึงถ่ายกูกูสาดมึงอ่ะ
อยากจะบอกว่า
เอากินมา
ผมไม่ใช่เด็กดี ผมไม่ใช่เด็กเลวนะครับ ผมตั้งใจเรียน ผมได้เกรด4วิชาเดียวครับ อีกที่เหลือม.2 ครับ
นี่ครับหมดไปแล้วครับกับพี่อาร์มสุดหล่อ
เดี๋ยวเราเจอกันในเทปต่อไปนะครับ เทปที่3กับมะม่วงดองโดโดยุทธนัยวันดีครับ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวรู้เลยอ่ะ อย่าให้ได้เจอน้อง เดี๋ยวรู้เลยอ่ะ
จุ๊บจุ๊บ
กูไม่